เอาลูกนอนพี่น้องเอาลูกนอน มาหน่อยนอน อ้าวคุณอาไปไหนเหรอ สวัสดียามแลงพี่น้อง อ้าวคุณอาไปใส่บ่ สวัสดียามแลงเด้อพี่น้องเอ้ยวันนี้ก็มาลูกกะยามแลงจ้าพี่น้องจ๋า อุ้ย ข้างในมันเส้นหุ่งบ่นี่ คุณอาไปไหนแล้ว โลกายามแลงพี่น้องเอ๋ยเนาะ อืม <laughs> เบิ่งสภาพเด้อ ใส่สูทมาเต็มที่เลยนะวันนี้ หาคุณ เอาคุณอาอยู่น้อง คุณอาเห็นยังวะ สองคนเพิ่น เห็นยังมาอยู่หัน อันนี้เราก็สิมาโลกาพี่น้องเอ๋ยเนาะยามแลง เมื่อเช้านี่ได้ร้อยกว่าพี่น้องหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า เท่าไหร่วะ สองสี่หกแปดสิบสิบสองสิบสี่สิบหกสิบ สามสิบเอ็ดพอดีร้อยร้อยสิบมัดนะคะ ร้อยสิบมัดพี่น้อง ร้อยสิบมัดก็เยอะนะ มาโลกาซอยเนี่ยเด้อจ้าพี่น้อง นี่เราก็สิโลกเท่านี้ โอ้ย อยากไปดูคุณอาก่อนบอกว่าหรือยังไง โอ้ยยังไงดี และนี่คือสภาพชุดที่หนู ที่หนูใส่มาโลกานะพี่น้องเนาะแบบว่าสิทำคอนเทนต์กันนะคะ วันนี้เราก็จะทำคอนเทนต์กันนะคะโลกา โลกายำแรงพี่น้องเอ้ยเนาะ สุดโลกาธรรมดาสิได้อะ คุณอามาหรือยัง <laughs> ไม่เป็นไรโลกขา <laughs> หน้าสดเด้อพี่น้องบ่ได้แต่งหน้า ทาแต่ลิปสติกค่ะ หน้าสดค่ะมีสิวมีอะไร สิวขึ้น โอเคพี่น้องเนาะสิตั้งหาตั้งกล้องซะก่อนหามุมกล้องซะก่อนแล้วสิ โลกาค่ะพี่น้องค่ะโลกานะคะวันนี้ เราจะโลกาถอนกล้ากันนะคะวันนี้ อ๋อเดี๋ยวคุณอาก็มาละ เห็นละ กำลังเดินมา โอเคหามุมกล้องก่อนพี่น้อง หาเลือกมุมก่อนค่ะดูสิหาเลือกมุมซะก่อนว่าจะเอามุมไหนดี อืม หาสิโลกอยู่วางนี่นี่ เออแล้วก็สิ มัดในนี้เนาะ โอเคพี่น้องในที่สุดเราก็ได้มุมกล้องแล้ว <laughs> กว่าจะได้เนาะ สุดถอนกล้าค่ะ โอ้ยโกรธแท้นี่ อ่าไทย ตัวน้ำกล้องมันนะโอ้ยไม่ มาตัวนี้ ออกมา ไปไวไปไวไม่ นอนอยู่ เดี๋ยวนี้ ไปไว
ทีนี้จะสี่หาตัวผุดปลาน่ะ แต่ว่ามีสักโต
ลกง่ายเลยพี่น้องเอ้ย ลกง่ายมากเลยค่ะ
ง่ายมากๆเลยใช่ไหม
เสียดายอ่ะเสียดายที่มีคนมัดให้อ่ะ ถ้ามีคนมัดให้เนี่ยโอ๊ย ไม่อยากจะพูดเลยอ่ะ มันง่ายมากเลยค่ะ ไกลไปไกลไปไหม ไม่รู้จะไม่รู้จะเห็นหน้าหนูไหม พรุ่งนี้อีอ้วนใช่ไหมดำซอยที่อื่นนะ
มึงบอกมัน
ค่ะ มึงบอกมัน มันว่าจะมาดำซอยจริงมันไถนาไป ไถนาหุบ ถอนง่ายเลยค่ะ เริ่มแล้ว <laughs> เมื่อแรกจะเคลื่อนดอก <laughs> อ้า เดี๋ยวว่า เอออย่างนี้ แล้วก็ใช้ก็ <laughs> โอ๊ย ไม่ไหวจริงๆเลยค่ะ มาสิแยกยังกระเดียกกระดอวะ
เนาะ
ฮะ โอ้ยถือกล้องจะคล้อง ไม่ไหวอะ
สี่โมงครึ่ง
ไม่เห็นคุณอาว พี่น้องไม่เห็นนางแก่ปานใดนี่ ค่ะจะเห็นหมดนะคะอุ้ย จะเห็นเบิดหน้าเบิดตาโนหรือบ่ดิ ไม่เห็นก็ไม่เป็นไรค่ะ
นี่คือ ชุดใหม่ใช่ไหม
ชุดใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ
สิบหกพิเซอร์ ยี่สิบสอง ยี่สิบแปด สามสิบสาม สามสิบเจ็ด
จะเป็นวินก่อนนะคะตอนนี้
หกสิบแปด จะหนึ่งร้อยละ เก้าสิบเอ็ด
สวัสดีค่ะ
ร้อยสี่สิบสาม
สวัสดีทุกคนนะคะ เจอกันไลฟ์สดนะคะ
สด
ตอนเย็นนะคะ
สดจากฝั่งลาว
ค่ะ ตอนเย็นแล้วก็มาในชุดอีกชุดหนึ่งนะคะ
กูจะไปหนังมองนั่น นี่
ของนุกกสิพอเลย
เอาละมึงลบมันนะเด้อ
ตรงไหนตรงนี้
อืม สวยมาก เออลบมันแล้วเนาะ
สวัสดีค่ะ คนในคำมาเข้าจอด้วยนะคะ
สี่ร้อยละ
อ้า
<laughs> กดติดตามด้วยนะฮะ
ขอจอด้วยค่ะ ขอจอด้วย
อ้าว เปลี่ยนสุดแล้วแมนครับ เปลี่ยนสุดแล้วสวย ห้าร้อยสวัสดีนะครับ ไอ้หนาวมือ ดึงยากไหมคะ
ไม่ยากค่ะ
ติดตามติดตามพี่น้องติดตาม
กดไลค์กดแชร์นะคะ ที่สำคัญนะคะ
ของขวัญนะฮะก็เป็นกำลังใจนะครับ
ของขวัญเล็กๆน้อยๆนะคะ ค่ะ
ยังไง สวัสดีทุกคนทุกท่าน เออ ปังไม่ไหวนี่ไง อืม <laughs> เออ
อะไรกัน ถอนกล้าได้ ไม่ไหวจริงๆเลย ถอนง่ายมากเลยค่ะ อย่าขอค่ะ
มาดามเอื้อยมาแล้วนะ
สวัสดีค่ะ คนไหนเข้ามาเข้าจอเข้าใจด้วยนะคะ
อันนี้หน่อย
สวัสดีทุกๆ user นะคะ เปียกแล้ว
กระเจ้ามัวแต่เบิ่งลืมส่งของขวัญ
ของขวัญแน่ค่ะอย่ามัวแต่เบิ่งหลายค่ะ ของขวัญเพื่อเป็นกำลังใจให้แน่ค่ะ
ดอกกุหลาบคนละดอก
ค่ะ ไม่เอาเยอะค่ะ ดอกกุหลาบคนละดอกสองดอกค่ะ
เย่ดอกกุหลาบมาละ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ ถอนกล้าคนเดียวค่ะตอนแรง
เพราะว่ามันได้หลายแล้วเนาะ
ได้หลายแล้วได้หลายก็แม่น
หรือมันสีดำบ่เบิด
อย่างคุณอาวก็ไม่ว่างค่ะ
อืม
ไปแล้วพี่น้องเอ้ยเจอกันคลิปหน้าเด้อขอบคุณทุกกำลังใจเด้อ ไลฟ์สดทาง TikTok นะคะ เจอกันทาง TikTok นะคะ